เอ้ยแต่เอ้ยหน้าต่าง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 
โอเค ต่างลงหนึ่งต่างลงหนึ่ง
โอ้แล้วไอ้เหี้ยโอ้ไอ้สัตว์ไอ้เฮ้ยเก็บเข้าไปเลย
<laughs>
ไหนวะ
อุ้ยโอ้ยเพชร13 ล้านว้ายเฮ้ยกูตายแล้วนะกูอ้าแขนตายแล้วนะโอ้เพชร13
โอ้ ย
ล้านเล่นเบต้ามา
เมื่อกี้เสียงตีปลาเลย เดี๋ยว
เป็นเดือนไม่ได้ หมดตื้อตื้อเห็นของแดงแล้วมันใหญ่จังเลย
อาร มณ์ดีอะวันเนี้ย
หลังจากผมลงคลิปแรกไปนะเราก็ได้เวล12แล้วนะครับเราก็สามารถลงซีโร่แดงแบบ normal ได้แล้วนะครับซึ่ง entry value อยู่ที่ 100,000 นะครับก็คือต้องการเกียร์ในการเข้านะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 100,000 นะครับแต่มาดูของที่ผมจัดในการลงวันนี้กัน 450,000 นะครับผมเกือบ 450,000 ก็คือเล่นเซต5นะครับเกาะม่วงหมวกม่วงกระสุนม่วงนะครับแบบผมหวังแบบรวยแบบเอาเต็มที่อ่ะอักก็เซตเดิมนะครับกระบอกเดียวกับที่ลงคลิปที่แล้วเลยแต่ผมเสริมบาเรลไปเป็น 230,000 แล้วนะครับก็อัพขึ้นไปเรื่อยๆราคาอักก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมในการแต่งของผมนะเนี่ยบาเรลตัวนี้โคตรแจ๋วนะครับผมบวก control บวกระยะนะครับแต่อักยังไงผมก็ไม่ใส่ drum mag นะมันหนักไปนะครับดูดิลด handling 13 นะครับแค่นี้มันก็เล็งช้าแล้วและคลิปนี้ครับทุกคนสิ่งที่ผมตามหามาตลอดนะครับตั้งแต่เล่น Delta Force มานะครับเพิ่งจะเจอในการเล่นตัวเต็มด้วยนะซึ่งมันก็อยู่กับผมแล้วนะครับกับเพชรนั่นเองมาดูกันว่าผมไปได้ตอนไหนจังหวะไหนที่ <laughs> โอ้ยที่ไหนนะครับแค่นึกช่วงจังหวะที่ได้นี่ก็แบบสุดยอดเลยครับผมไปทุกคนเราไปลุยห้องแสนเคนครับผมแล้วก็ถ้าคุณอยากเติม Delta Force มาที่ Termcodgame ถูกกว่าเติมเองแน่นอนมีทั้งแบบ Steam และ Garena นะครับทั้ง 2 แบบที่เติมนะครับราคาถูกกว่าเติมเองสูงสุดถึงหลักร้อยเลยนะครับใส่โค้ด TGHAWKEZ ได้ส่วนลดไปอีกนะครับถูกปลอดภัยเติมไวจัดได้ที่ร้าน Termcodgame ครับผม Here we go
Don't overlook potential dangers.
เช็คให้อยู่ แกนมาละ
Find them.
เอาบัตรมาเลยโอเค
บอท รีบเข้าห้องคอม
เหมือนอยู่หน้าซีเมนต์ทางนี้ เห็นกระเป๋าใหญ่
เฮ้ยหน้ากู
Where are you going?
โอเค เพื่อนอยู่ข้างกู
ลบไปหนึ่ง
สวยเวทสวย
เหลือข้างล่างเลยตัวข้างล่างเนี่ยตัวเนี้ย
เออ อยู่ใกล้ๆกูหน่อยเวทกูฮิวก่อน
ลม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 เฮ้ยคุณตี้วะ เฮ้ยข้างในตีเสียงโอ้โหเพื่อนกูดูด
อยู่กับกู
อ๋อเห็นละ พี่เวียมล้มแล้วล้มแล้ว
สวย คุณตี้
ไอเด็กนรกมึงรูดของกู เหี้ย
Wait for my intel.
ไอ้สัตว์ศพนี่ไปไหนเนี่ย
Enemy right there.
เฮ้ยพี่คุณตี้วะศพผมยังหายศพบนเนี้ย
ขวาเจอขวาเจอ ได้ชูเพื่อน
อยู่หน้ารถอยู่หน้ารถพี่หน้ารถปูนหน้ารถนั่นคันนั้นนะ
ตายเลยปะ ตัว
เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนเพื่อนเราไปมันไป โอ้โหเหี้ยกระสุนโดนแฟด
หมดละ
กูปล่อยตายเลยไอ้สัตว์กูไม่แม่งรุดแม่งขโมยของกูไอ้สัตว์ เด็กเหี้ย พี่บีมีตัวนี้มีจีมีซิกอะซิกแต่ง แพงเอาวะ160,000ที่เหลือไม่มีอะไรเลย
จุบมันหน่อยนะ
พี่บีอย่าไปดึงมันอย่าไปดึงมันปล่อยมันตาย มันเอาของผมไป
No secrets under my arrow.
มันเอาคืนไม่ได้เนี่ยถ้ามันเก็บไปแล้วอะ
มันไม่เหมือนมีแต่ของของมันอ่ะที่มันเก็บไปมันไม่มันไอ้นี่
ได้ตามสั่งได้เลยชุบมันหน่อย
เกี่ยว ถ้ามันดึงเราดึงมันเมื่อกี้มันจะตายได้อีกรอบในไดมอนเกอร์นี่แหละ
ให้มันเข็ดให้มันหลับจำมาสองเราเคลียร์สองตีแล้วแอดมินตีหนึ่ง
มันจะได้
ถ้าซ้ายไม่มี
Let me detect first.
ก็
มีปะ
นั่นไงเสียงแต่ยิงแอดมินดีกว่า มิดมันฟาร์มไอ้นี่หมด คอนเทนเนอร์หมดแล้ว
Come this way.
แสดงว่ามันเข้านี่เนี่ยบังเกอร์ป่ะ แต่มันไม่ได้ขึ้นโฟกลิฟต์อ่ะ
มันคือมันเข้าแอดมินไปนานแล้วอะมันไม่ได้อยู่ข้างในแล้ว
เฮ้ย ได้ยินปะ
เออได้ยินอยู่ ใช่ตีไก่ๆปะหรือไม่ใช่
ไม่รู้แต่เสียงมันแบบ มาแป๊บเดียว
เสียงอยู่หน้าเมืองอะเดี๋ยวเดินไปดูให้
เสียงเออ เหี้ยรู้ ถ้าข้างในฟาร์มก็คือทั้งหมดแล้วมันออกไปหมดแล้ว
หน้ากูมาตัวนึง แกละ
Protected.
แต่มันแฮ็กไม่เจอใครนะเมื่อกี้
เจอกูเจอกู น่าอยู่ใต้ตีน วิดู
เออมันอยู่ใต้ตีน ดูห้องคอมไม่อยู่
อยู่เพื่อนอยู่เพื่อน
พอแตก
เจ็บปะเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บ
กี่ตัวกี่ตัวเห็นกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวหน้าประตูกลับเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวกูเอาให้มึงเนี่ย
เขาเอาเกาะม่วงเอากระสุนม่วงยิงมันเมื่อกี้
เออกูรอเปิดน็อกอะ
มันยังยิงสแปมเพื่อนอยู่เลย
มันปล่อยโดนเข้ามาละ น่าจะมาหากู
เข้ายัง ปล่อยโดนใส่พี่เฮ้ย
เออ
ล็อก
มันมีแฮกคอสองตัวเนี่ย
อืม
มานะ มึงมาเล่นกับกูดิ มึงสลับฝั่งมาเล่นกับกู
จะเข้าให้ก่อนจะเข้าให้ก่อน อยู่ซ้ายสุด
มันวิ่งไปขวาตัวหนึ่งแล้วก็อยู่หน้าเราตัวหนึ่ง กระสอบทรายสอบทราย
อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยติด
คานมา
ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรให้เพื่อนมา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 ให้เพื่อนดึงให้เพื่อนดึงให้เพื่อนดึง สวยเพื่อน เออ
เยอะไม่ตายได้ไงวะ โอ้
โอ้โห
โดนระเบิดตายตัวท้ายโอ้โหเหลือตัวเดียว
จะระเบิดตาย เพื่อนติ่ม
โอ้โหเสียดายเลยทุกคนแม่งเหลือตัวสุดท้ายแล้วคือถ้าผมมากับเพื่อนอีกสักคนหนึ่งผมว่ามันน่าจะคุยกันรู้เรื่องง่ายกว่านี้นะทุกคนในการปิดตัวสุดท้าย แต่ว่าตาต่อไปผมก็ยังกด2อยู่นะมาดูว่าเพื่อนร่วมทีมตาต่อไปเนี่ยจะโหดจะเก่งหรือจะเป็นสายดูดเรามาดูกันครับ
Let's go
สวัสดีครับแน ท
Keep an eye out for anything suspicious.
แนทมีไม้กดทีคุยกับผมไหมครับ
บอกเพื่อนกัน เฮ้ย เสียงเกินปะวะ
ไม่เกินไม่เกินไม่เร็วขนาดนั้นหรอก
ไอ้เหี้ยมันบ้า
Watching.
บอส โอ้แล้วไอ้เหี้ยโอ้ไอ้สัตว์ใครวะเก็บคนไปเลย ใครวะ
เฮ้ยวิทย์เฮ้ยกูเอากระทองมาเล่นดีกว่าโอ้โหแน่นเลยวิทย์
เกาะเต็มด้วยไอ้เหี้ย อันนี้เหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย พี่วินได้ยินไหมไอ้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ย้
อันนี คน people
โอ้แล้วเพื่อนวิ่ง นั่นไงมายิงอยู่นะ ขึ้นกระได ขึ้นกระไดแล้ว
วิเคลียร์บอร์ดให้หน่อยเคลียร์บอร์ดข้างหน้าหน่อย เอาเลย เดี๋ยวกูรอกูเนี่ยก่อน
เฮ้ยนะพะเร็ว
โอ้ยังไม่ทันเริ่มเล่นเลย
วิดูขวาไปนะกูจะเช็คหน้าต่าง
Be cautious. The elevator in Zero Dam is
เฮ้ยมีคนสับ
เอ้า
activated.
ข้างหลังวิทย์หลั
แล้วใครสับ
ง
Extract from there now.
คน
ดูกระไดผมดูกระได
Detecting.
มา น่าอยู่ในห้อง กูเน็ต
Where are you going?
มันออกเลยเฮียสับแล้วออก
มันสับอันนี้มันสับอันล่างไม่ใช่สับที่เรา
อ้าวเหรอเฮ้ย
เอ้ยแต่ถ้วยดูก็ว่าเยอะกันโดนตุ๋ยหลังแล้วมั้งผมว่ามันไม่รู้ไอ้ที่สับอ่ะ
สนนัก
เอ้ยแต่เอ้ยหน้าต่าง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 
โอเค ต่างลงหนึ่ง
เฮ้ยตรงไหนจริงวะ
ซ้ายมือกูตัวหนึ่ง
เพื่อนวิ่งละ
วิเรื่องกู
เฮ้ยนั่นอันนี้นี่
ไหนวะ ลง ฮิวหน่อยวิทย์ฮิวหน่อย
ผมมาพี่ผม
อ่ะปิดตัวท้ายก่อน ระวังตัวแจมด้วยนะวิทย์
Find them.
หายวะหน้าต่างเฮ้ย ข้างล่างข้างล่างพี่บีม
ชุบอยู่
อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่างดึงอยู่ ในประตู ไหนวะ
ไหนวะอยู่แอนเน็ต
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
มันไปทางไหนได้ไงวะ
นี่นี่นี่เนี่ย
โอ้โหมันอ้อมไปกันได้ไงวะกูเน็ตวิทย์ล็อกนะ ข้างหลังมาแล้วยังรีบปิด
แถบได้นะไฟได้นะเหี้ยปิดประตูอีก เหี้ยระเบิด มันล็อกอยู่สองซ้ายขวาเนี่ยในห้องน้ำอ่ะ
Go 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 for me go for me go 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 go
The elevator in Zero Dam is negative. Find another way out.
หมด เคลียร์แล้ว
เฮ้ยยิงมั่ว
เฮ้ยทีมใหม่มาวิทย์รีบเล่นรีบเล่นอย่าเพิ่ง อันนี้ก่อน มีคนมา
มีอะไรเหลือปะ
กูมีเกาะสำรองกูสับเกาะเล่นเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ปัญหาคือผมต้องการปืนแต่ตอนเนี้ย เหี้ยอะไร
สแกนไม่ต้องอ
สแกน
อกรูนี้ออกรูนี้ อย่าโดนห่อ อย่าอยู่รูนั้นอยู่รูนั้น
ข้างบนใช่ไหม
มันยังไม่ขึ้นข้างบนอยู่ข้างนอก
Let me detect first.
เฮ้ยเห็นไหมมันยังวิ่งอยู่นะรอบๆเราอะ
เออมันรอแฮกเราเปล่าวะ
รอน่าจะรอใช้อีกทีนึง เสียงคอนเทนเนอร์ปะไม่
เพื่อนจริงปะ
Where are they hiding? Found them.
นั่นไงนั่นไงนั่นไงไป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 ข้าม ระวังซ้ายระวังซ้ายเช็คซ้ายด้วย เฮ้ยนี่ไงอยู่
โดดสแกนแก หน้าเราแน่เลย เฮ้ยพี่บีมเอ้าเหี้ยลงล่าง
วิทย์อยู่หน้ากูมานี่มานี่มานี่มึงเล่นกับกู เล่นกู
เกมมา
ยุงมาไงวะไอ้เหี้ย
เอานะกระดำให้นะ
นะเดิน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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูปิดประตูไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอยู่พี่บีมอยู่อ้าอย่าเพิ่งออกมา
เช็คก่อน
อยู่ตรง
เฮ้ยบอทนี่หว่าบอทอย่าเพิ่ง
ใช่ไหม โอ้โหมินิกันยัดเป็ด เหี้ยเลย
เดี๋ยวกูเอากระสุนฟ้ายิงฮะ
ผมกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย
Where are you going?
เฮ้ยขวาใกล้เรามีน่ะ มาเช็คขวากูเช็คขวากู
เอานะ โอ้ย
ขวาขวาขวารูเล็ก กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนกลับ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  ไปหลังมาวิทย์หลังมาขวาเลยขวาเลยขวาเลย โอ้ยอย่าโดนรูนั้นเออสวย อีกตัวหนึ่งกำลังไปเพื่อนกำลังไปช่วยเพื่อนกำลังไปช่วย เพื่อนได้ตัวหนึ่งเพื่อนได้ตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งวิทย์ ไปสโมกชุบก่อน
หมดแล้วหมดแล้วเพื่อนมันเอากันหมดแล้ว
ยังเป็นศพอยู่เหลือตัวหนึ่งเดินไล่เลยอ่ะไอ้เหี้ยกระสุนเขียวยิงเขาตาย
กูว่าไอ้เหี้ยพวกนี้เราเอาสุดอะไรบ้าง
มันต้องมาชูเพื่อนวิทย์ โฟกัสไว้โฟกัสไว้มึงเอาลูกซองยิงมันเหรอ
เออบอกพี่บีผมบอกแล้ว
ลูกซองอะไรวะ
ลูกซอง
ยิงขาเหรอ
ลูกซองยิงตัวเนี่ยแหละลูกซองม่วง ยิงใส่แม่งเลยตูมเดียว
โป้ง กำนันวิทย์เอาให้ช่วยดูหน่อย
น่าจะอิ่มตัวนั้นน่าจะอิ่ม ไม่ผมจะเอา MP5 กลับยังไงเนี่ย
อิ่มก็แย่ละไม่เคยโดนมุมนั้นว่ะมุมเนี่ยใต้เคาน์เตอร์อะร่องเนี้ย
ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
โอ้โหเพิ่งเคยโดนเลยว่ะเฮีย
ไอ้นี่มีเกาะนะเกาะแตกป่ะพี่
มุมนี้เอาเรื่องว่ะ
มีโอ้โหแต่นี่มันเอาหัวเนี่ยมันก็เป็น เจอเลย
Detected.
วิทย์นำได้กี่ตีละ
เรา ยิงตรงไหนไปบ้างวะ
สองตีใช่ปะ
เออเรายิงไปสองตี มันมีทางนี้อยู่นะไอ้ทางที่เราโกดังอ่ะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอยู่ ที่ผมโดนกลับไปเช็คนั่นแหละ
เยอะแต่ไม่อิ่ม
ตอนแรกกับผมว่าผมเช็คแล้วนะไอ้ตรงเคาน์เตอร์แต่ศึกแม่งอยู่ใต้เคาน์เตอร์อย่างเหี้ยเลย
ไม่อิ่มเลย โอ้โหตรงนี้ก็ตีหนึ่ง
นี่ไงโอ้โหศพอยู่นี่ ผมว่าไอ้ตี้นั้นออกน่าจะออกไปแล้วล่ะน่าจะอิ่มที่นี้แหละพี่ว่าเพื่อนมันอิ่มไหมผมว่ามันเดินแบบอยากกลับออก
ว่าอิ่ม
<laughs> อยากออกแล้วอะพูดฟังหน่อย
แต่ว่ามันฟังเราได้มันรู้เรื่องนะ
เออมันฟังรู้เรื่องอยู่มันฟังอยู่
จริงๆไอ้ตัวนั้นมันยังกระสุนเขียวเลยอ่ะ แล้วมึงคิดดูดิเราไปลงอันนั้นอ่ะโอ้โหไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ถ้าลงแบบ easy อ่ะ
นี่ขนาดลงกระสุนฟ้ายังขาดทุนเลยอะ
ขาดทุนอ่ะ200,000ตานี้ขาดทุนกับค่ากระสุนครับแต่ผมก็ยังไม่ล้มเลิกกับห้อง 100K แต่ว่าตานี้ครับทุกคนมันมาแล้ว โอ้ยมีดไม่สวยเลย
อืม โอ้ยโดนพี่บีมอีก
<laughs> กูอยู่ข้างหลังแท้ๆ
เหี้ยเออมัน
มึง ดูถนนไว้ดูนี่ ไว้
Enemy here.
อู้ฝั่งโอ้ยสองตี้อยู่นู่น
ข้างในอะนะ
ใช่ใช่อยู่
Now we get in.
ตึก
Be ready to clear the garrison and seize the air defense facilities.
นะ ยิงกันสนั่นไหนนะยังยิงกันอยู่เลย
เกิดมาไม่ต้องเอาปืนเล่นเลยสัตว์
Connected to the air defense network.
Let's go Let's go Let's go ฝั่งเราน่าจะเข้าได้ครับพี่
Missile activated.
เฮ้ยพี่ผมมีอะไรบอก
Time for them to suffer the
ฮะ
ผมลืมเอายามา
consequences.
อุ้ยเหี้ยบอทแต่ไม่รู้
The drill to breach the vault.
ผมย่องมานะ
มันเปิดตัว
พี่บีมันได้ยินเสียงเดินปะ
ระวังเสียงคนผสมนะ
มันมีหลายตีน้อง บอทตัวหนึ่ง
อุ้ยเฮ้ยเพชร13 ล้าน
โอ้
เฮ้ย
ยไอ้เหี้ยรวยแล้ว
ได้เลยนะ
เพชร 13 ล้าน
เพชร 13 ล้าน
ใส่ safe ดิ
ใส่แล้วเฮ้ยกูตายแล้วนะกูอ้าแขนตายแล้วนะโอ
เอ้ย้
เพชร13 ล้านเล่นเบต้ามา
พี่เสียงตีบานเลยนะ เดี๋ยว
เป็นเดือนไม่ได้ โอสติกูหลุดแล้ว
มีคอนเทนต์ละ
เฮ้ยสแกน
ไอ้วิทย์
นี่พี่บีมเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เออ
ทั้งตี้เลย หนึ่ง สองสามครบเลยตรงนี้
ข้างนอกเหรอข้างนอกเหรอเข้าโอเคเข้าแดมแล้วฝั่งเราก็มีนะระวัง
ใช่ใช่ใช่อยู่คอนเทนเนอร์ ให้มันไปตีกันปะล่ะให้มันไปตีกันปะล่ะ
<laughs> อย่าฮือไอ้วิทย์กูรวยแล้ว
เออกูได้2 ล้านกูพกได้13เลยทีนี้
<laughs> คุ้มละคุ้มละที่เราอดทนกัน <laughs> เฮ้ยใครยิงกันมานะ
นั่นน่ะมันยิงนั่นน่ะพวกมันยิงกันตรงนั้นอะ
โอเคกูปล่อยเนี่ยกูปล่อยอย่างนี้ก่อนนะกูยังไม่ได้เช็คนะแต่ไม่รู้มีคนเปล่า แต่ว่าเราไปไล่ตูดไอ้พวกนั้นอะ เปิดตัวแล้วใช่ปะอยู่ไหน
มันยิงผมอยู่ตรงคอนเทนเนอร์ชั้นสอง
โอเคแค่นี้
No secrets under my arrow.
นั่นแหละเห็นตัวเดียว
เจอละ
Enemy right there.
นั่นแหละตัวนั้น
กูเนียดไป ไอ้พวกนี้ ตี้เดียวที่มึงบอกที่วิ่งเข้าคอนเทนเนอร์ป่ะ
ใช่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 ไอเนี่ยตัวสุดท้ายมันไม่ยอมดัน
ตายตัว มันเห็นกูเห็นสองเลยนะวิ่งเข้าคอนเทนเนอร์ครบตี้หนึ่งเลยเหรอแสดงว่าคนละตี้นะ
เอาเหรอ ใช่สามใช่สามตัวเฮ้ยมันวิ่งข้างหลังมันวิ่งข้างหลังมันวิ่งหลังนี่โอ
ไอ้หมายถึงไอ้วิ่งเข้าบังเกอร์กูพูดผิดวิ่งเข้าบังเกอร์ตี้หนึ่งใช่ไหม
เออนะ ใช่ใช่ใช่สามตัว
คนละตี้ใช่ป่ะที่มึงเห็นอะ
แล้วมันก็ยิงกันตรงนั้นอะ ดันไหม
มันจะไปชุบเพื่อนป่าวะ กูล็อกศพไปก่อน ไม่ต้อง smoke นะไม่ต้อง smoke นะมึงไปล็อกขวาไปดิ
อ๋อศพอยู่ตรงนั้น
เออกูจะล็อกศพมัน
พี่มีพี่มันพลาดแผลไหมประมาณนี้
ผ้าพันแผลอ่ะ
ใช่
เฮ้ยมันเอาศพเพื่อนไป
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
กูหนีเข้าไป วิทย์เอาตัวนี้กูมานี่มานี่ มานี่ลงมาลงมาลงมา
Ahead to this place.
มาวิทมา
ขึ้นไปแล้ว
ตามอยู่ปะ
ตามอยู่ ผมดักทางออก สวย
น็อกมันอยู่ในหลุมอยู่ในหลุมเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
Watching.
Reload อยู่ รอกูเนตก่อนรอกูเนตก่อนเฮ้ยโหเนตโดนตัว
เฮ้ยระเบิด
อะไรระเบิดกู
Let me detect first.
มันวิ่งอยู่ข้างนอกวิท
เฮ้ยข้างหลัง
มันวิ่งวนวิ่งวน
ล้มล้มล้มหมดหมดแล้วพี่บีม
หมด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 
โอเค
กูได้ยินเสียงข้างในมัน
ไปเอายามาก่อนดิเดี๋ยว แผล
เสียงใกล้ๆเลยพี่
จะกลับมาอิ่มไหมล่ะ
ตื่นตื้อเห็นของแดงแล้วมันใหญ่จังเลย
เบื่อแล้วป้า อาร มณ์ดีอะไรวันเนี้ย
ตื่นตื้อ
แต่ได้กระสุนม่วงกลับบ้านก็ยังดี เฮ้ยใครเดินมาปะ พี่บีมครับผม
เออ ชั้นสองเหรอ
ใช่อยู่โฟกลิฟต์โฟกลิฟต์
ทางที่เราออกปะ เออเห็นแล้ว
โฟกลิฟต์โฟกลิฟต์โฟกลิฟต์สองตัวเลยเก็บตัวหนึ่ง
มีตัวมึงยิงน็อกไหนอะมึงยิงน็อกไหนอะ
โฟกลิฟต์เลยโฟกลิฟต์โฟกลิฟต์อยู่โฟกลิฟต์
มันยังไม่ได้เข้าไปฮะใช่ปะ
Wait for my intel.
ใช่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 มันอยู่ใต้โฟกลิฟต์
Target located.
มันลงมันอยู่ใกล้ๆตัวหนึ่งนะ อ๋ออยู่ดูรถดูกระบะ
โอเค
กดไปอีกหนึ่งปี
กูเน็ต
เออนะพี่บิมรัดแขนกัน
Where are you?
หมด
มีสองตัวเหรอ
เฮ้ยข้างบน ข้างบนมีคน
เอ้ย
ข้างบนมาใหม่ข้างบนมาใหม่
มันอยู่กับเพื่อนอะ
มาใหม่มาใหม่
ใช่ยิงใส่พี่แล้ว
มึงล็อกหน้าต่างไว้ดิ
Come this way.
ที่ใหม่นะที่ใหม่นะ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่ พี่บีมตรงผมระเบิดขี้แล้ว
ไม่เป็นไรล็อกไว้เวียนล็อกไว้ล็อกไว้
โอ้ยยิงกูแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ต้องออกว่ะพี่ผมออก โอ้โห ข้างนอกก็มานะบอกก่อน
โอ้โหโดนหน้าหลังกูต้องเล่นนะ
เออ
โอ้โห เยอะเกินไอ้เหี้ยยิงอันนี้น่าจะตีสุดท้ายแล้วถ้านับถูกแต่ไม่เป็นไรครับ
ตีพี่นี่แม่ง ไม่อันนี้ได้คลิปแล้วพี่อันนี้ได้คลิปแล้ว
โอ้โหแมทโททัล13 ล้านโอ้แต่ก็ยิงไปเยอะอยู่